สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องผู้ที่กำลังรับชมคลิปนี้ทุกท่านครับ มื้อนี้ผมพามาชมบรรยากาศครับ บรรยากาศการทำงาน อยู่โรงงานหน่อยๆของเราน็อตซาวด์ครับมื้อนี้ก็เป็นคิวการผลิตของตู้เสียงกลางครับอเมซอนครับอเมซอนตัวนี้ก็เป็นปากโหลดไม้ครับผมปากโหลดไม้แล้วก็ ซึ่งปากโหลดไม้ตัวนี้ใบละ3,000นะครับพี่น้องราคาใบละ3,000แล้วกัน นี่ตัวปากโหลดไฟเบอร์ครับ ปากโหลดเรซินไฟเบอร์ ทางช่างเขากำลังทาสีอยู่นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ใบละ 4,000 บาทนะครับ ปากโหลดไฟเบอร์นี่ 4,000 บาท มีปากแหลมแถมให้พร้อมครับแต่ปากล่อปากแหลมแถมให้พร้อม สำหรับใส่750หรือลูกค้าท่านไหนจะใส่แหลมจรวดก็สามารถเอาวางลงไปนี่ครับใส่ได้เลยครับผมใส่ได้ทั้งแหลมจรวดและ750ครับ คอม CC คอม50คันใช้ปากได้ครับผมมีปากแถมให้ในตู้อยู่แล้วครับสำหรับ ตัวปากโหลดไฟเบอร์ครับผมแต่ว่าถ้าเป็นตัวปากโหลดใหม่เขาสิบ่ได้แถมปากแหลมนะครับ ราคาจะต่างกันอยู่ที่ 1,000 บาทครับ อันนี้ใบละ 4,000 นะครับ อันปากโหลดไม้อยู่ที่ใบละ 3,000 ครับแต่ว่าองศาเดียวกันครับพี่น้อง องศาเดียวกัน องศาเดียวกันข้างในเหมือนกันครับนี่ครับ ตัวปากโหลดไม้ครับข้างในก็จะเหมือนกันครับไฟเบอร์ครับ เดี๋ยวผมเหมือนเรื่องไฟเบอร์ครับ นี่เป็นตัวไฟเบอร์ครับ ตัวไฟเบอร์จะเป็นวงกลมครับ แต่ตัวโหลดใหม่ก็จะเป็นดีครับ เสียงดีไม่แพ้กันครับผมเสียงดีไม่แพ้กันเลย สำหรับท่านไหนที่สนใจหรือว่าอยากได้ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ ตามเบอร์โทรข้างล่างคลิปครับผม อันนี้ทางเขากำลังพ่นสีระเบิดครับฟังนี่ครับ พ่นพ่นกับพ่นครับพี่น้อง พ่นพ่นกับพ่นครับ พ่นท่ากับท่าครับ พ่น ยาแนวกับยาครับพ่นเชื่อมกับเชื่อมครับเกียร์กับเกียร์ครับ <laughs> วันนี้ไม่เห็นไรครับ20 ใบครับ นายสร้างนาเดชน์เราเอา20 ใบพ่อมันนี่มา
ออเดอร์ครับออเดอร์
เอาเดิม20 ใบครับ มืออื่นเนี่ยมือต้อง24ป่ะ20 ใบครับมันนี่ครับ วันเดียวเสร็จครับ นี่ครับ ตัวเขาผลิตจากไม้อัดตราภูเขาเกรดเอนะครับผมเกรดเอเลยครับ เกรดเอแล้วก็ใส่เหล็กรอบครับเหล็กรอบทั้งใบครับแขวนสลักแขวนแถมให้ครับผม ซื้อ4 ใบแถมบาร์แขวน1 ตัวนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็รับชมครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ